สวัสดีค่ะ Social Study Tour วันนี้เราจะพามาที่หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอุดรธานี นั่นก็คือศาลปู่ย่าอุดรธานีนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของศาลพิธีกรรมที่น่าสนใจ ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดูกันเลยค่ะ ศาลปู่ย่าอุดรธานี เป็นสถานที่ที่มีความเงียบสงบและอบอุ่น ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ตัวศาลได้รับการออกแบบอย่างสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่มีบรรยากาศที่เหมาะแก่การพักผ่อน และสักการะบูชาปู่ย่าที่เป็นที่เคารพของชาวอุดรธานี โดยรอบมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา และอากาศที่เย็นสบาย การมาเยือนที่นี่ทำให้รู้สึกถึงความเงียบสงบ และความเป็นมิตรของชุมชน รวมถึงการมีส่วนร่วมในการรักษาขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ต่อมานะคะเราจะมาแนะนำ 6 จุดไหว้ขอพรศาลปู่ย่าอุดรธานี มีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ จุดไหว้ที่1นะคะ ทีกง เป็นเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวจีนแต้จิ๋ว ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าฟ้าดินหรือเจ้าที่ ที่ปกปักรักษาพื้นที่และบ้านเรือน โดยเฉพาะในศาลเจ้าจีน ทีกงมักได้รับการกราบไหว้ขอพร ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ศาลปู่ย่าอุดรธานี เป็นศาลเจ้าจีนสำคัญของจังหวัดอุดรธานี สร้างขึ้นโดยชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและสถานที่ประกอบพิธีกรรม โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลกินเจและตรุษจีน ที่นี่มีองค์ทีกงเป็นหนึ่งในเทพเจ้าสำคัญที่ผู้คนเคารพสักการะ ศาลปู่ย่าอุดรธานี มีชื่อเสียงในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่ผู้คนมาขอพรเรื่องสุขภาพ การงานและโชคลาภ ซึ่งการไหว้ทีกงในศาลเจ้าเป็นการแสดงความเคารพต่อสวรรค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคติจีน ต่อมาเป็นจุดไหว้ที่2ค่ะ ปึงเถ่ากงม่า เป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองและเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษ ที่ชาวจีนให้ความเคารพ เชื่อกันว่าให้พรด้านความปลอดภัย ความเป็นอยู่ที่ดีและความรุ่งเรืองของชุมชน ศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่า ยังคงเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาเป็นจุดไหว้ที่ 3 ในศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหนองบัว เนื่องจากที่ตั้งของศาลเจ้าอยู่ริมสวนสาธารณะหนองบัว เมื่อมีการสร้างสวนสาธารณะหนองบัว ก็ได้มีการอัญเชิญเจ้าพ่อหนองบัวมาประดิษสถานภายในศาลเจ้าแห่งนี้ด้วย ศาลเจ้าพ่อหนองบัวเป็นสถานที่ที่ผู้คนมากราบไหว้เพื่อขอพรในความสิริมงคล และเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดมักสมปรารถนาอยู่เสมอ ศาลเจ้าพ่อหนองบัวเป็นส่วนหนึ่งของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรเชื้อสายจีนเคารพนับถือมายาวนาน ตั้งอยู่ริมสวนสาธารณะหนองบัว มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและบรรยากาศที่ร่มรื่น ต่อมาเป็นจุดไหว้ที่ 4 นะคะ ตีจูเอียะ เทพเจ้าผู้พิทักษ์บ้านเรือนและร้านค้า มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมจีน ทั้งในด้านความเชื่อเกี่ยวกับการปกป้อง โชคลาภ และความสัมพันธ์กับบรรพบุรุษ แม้ในยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่ความศรัทธาต่อเทพเจ้าองค์นี้ยังคงอยู่ในวิถีชีวิตของชาวจีนทั่วโลก ต่อมาเป็นจุดไหว้ที่ 5 นะคะ นั่นก็คือพระสังกัจจายนะคะ หรือที่รู้จักในภาษาจีนว่าหมี่เล่อฝอ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีความเมตตาอารี และเชื่อกันว่าสามารถบันดาลความรุ่งเรือง และความมั่งคั่งให้กับผู้ที่มาเคารพบูชา ลักษณะของพระสังกัจจายคือ องค์พระมีรูปร่างอ้วนท้วมพุงพลุ้ยใบหน้ายิ้มแย้ม ซึ่งสื่อถึงความอิ่มหนำสำราญและความสุข นอกจากนี้ยังมีเด็กๆ 5 คนล้อมรอบ ซึ่งหมายถึงอู่ฟู หรือความสุข 5 ประการ การสักการะพระสังกระจายในศาลปู่ย่า เป็นการขอพรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในกิจการค้าขาย และความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงิน ผู้ที่มากราบขอพรเชื่อว่าท่านจะประทานพรให้กิจการรุ่งเรือง และมีชีวิตที่มีความสุข ต่อมานะคะจุดไหว้ที่ 6 นั่นก็คือ ช้างง่วนสวยศาลปู่ย่าอุดรธานีนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าไท่สวยเอียะ เป็นเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาตามความเชื่อของชาวจีน เชื่อกันว่าท่านสามารถปัดเป่าเคราะห์ร้ายเสริมดวงชะตาและนำพาความโชคดีมาสู่ผู้ที่มาเคารพบูชา ความสำคัญของศาลนี้ก็คือ ผู้ที่เกิดปีชงมักมาขอพรจากช่างหงวนสวย เพื่อบรรเทาเคราะห์กรรม และเชื่อว่าท่านช่วยเสริมดวงโชคลาภความมั่นคงและความปลอดภัย ที่ศาลปู่ย่าอุดรธานี จุดไหว้ช้างงวนสวย ถือเป็นจุดสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมดวง โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความมั่นคงในชีวิตและการงานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของศาลปู่ย่าอุดรธานี ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอุดรธานีและผู้ศรัทธาทั่วประเทศ ใครที่กำลังมองหาที่ขอพรเรื่องโชคลาภค้าขาย หรือความสำเร็จต้องห้ามพลาดมาสักการะที่นี่สักครั้งนะคะสำหรับการเดินทางผู้ที่จะมาสักการะศาลปู่ย่าอุดรธานี ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีใกล้กับศูนย์การค้ายูดีทาวน์และสถานีรถไฟอุดรธานี เดินทางสะดวกทั้งรถยนต์และรถส่วนตัว เวลาทำการศาลปู่ย่าอุดรธานี เปิดทุกวันตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ